โดยรุ่นน้องที่ชอบทำหน้า poker face ถ้ามาเล่นเกมอีแก่กินน้ำ
ต่อไปเป็นตารุ่นพี่นะคะ
ที่จริงแล้วโดนรุ่นน้องอีกคนลากมาเล่นด้วยนะ
รุ่นพี่มาเล่นอีแก่กินน้ำกัน
ใหญ่หานะพอชนะก็ชิ่งกลับไปก่อนเลยนะ
นั่นสินะคะ
ได้ละ
เห็นบอกว่าจะไปซื้อปลอกคอหมานะคะ
เอ๋ยายนั่นเลี้ยงด้วยเหรอ
ไม่ได้เลี้ยงเหรอคะ จะเลี้ยงเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ถามนะคะ
เอ๋ แล้วทำไม
ที่สำคัญกว่านั้นนะคะรุ่นพี่ มาเล่นเดิมพันกันหน่อยไหมคะ
เงินเหรอ
เปล่า ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เงิน
ไม่ได้จะเดิมพันด้วยเงินหรอกค่ะ
ถ้างั้นอะไรกันล่ะ
ถ้าฉันชนะแล้วก็ช่วยมาคบกับฉันด้วยนะคะ
เอ๋ เอาจริงดิ ง่ายๆอย่างนี้เลยอะนะ ถ้าไม่รับคำท้าตอนนี้เราก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะสิ เข้าใจละงั้นเกมนี้มาเล่นกันแบบจริงจังกันนะ
เชิญค่ะ
เอ๊ะ
ช่วยรีบดึงไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิแม่คุณนี่มันเกมจริงจังนะต่างฝ่ายก็ต่างสบตากันนะสิ เรื่องสำคัญแบบนี้ใครมันก็อยากจะไปพึ่งดวงกันเล่า
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ เท่านี้ก็พอแล้วใช่ไหมคะ ช่วยรีบดึงไปด้วยค่ะ
จะดึงแล้วนะครับสีหน้าแบบนั้นมันขี้โกงนี่นาโคตรน่ารักเลย ใบนี้สินะ
กินแล้วค่ะ